สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ หลังจากถอยเทรลเลอร์มาพี่น้อง ถอยเทรลเลอร์ สิบล้อเพลาเดียวมา แล้วก็ล้าง แล้วก็ทำท่อไอเสียวันนี้ ปูอ่าปูผ้ายาง เสร็จเรียบร้อยล้าง เอามาโชว์หน่อยพี่น้อง นะครับ หรือว่า <laughs> โชว์ไฟหน่อย บรรยากาศ เย็นๆค่ำๆสิบล้อเพลาเดียวชัดซีใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างจะแต่งเต็มสูบนี่เป็นหัว อ่า ที่จริงชัดซีชัดซีใหญ่ครับชัดซีเครื่องเป็นของ เค ที เค ที เก้า สอง ห้า หนึ่ง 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 แปด แปด นะครับ ชัดซีใหญ่สวยมากนะครับแล้วก็เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ติดเทอร์โบพี่น้อง อี เอช เจ็ดร้อย ติดเทอร์โบ power Air นะครับแอร์เย็น ระบบแอร์ใช้ได้ครับนะ แล้วก็หางปลา เลด รอบคัน นะครับ ไฟกระพริบรอบคัน นี่ครับชุดแต่งเขา แล้วก็มีบันไดพับเพื่อจะขึ้นรถเกี่ยวได้ครับนะ เล่มมีครับเล่มมี เล่มมีแอร์มี power มี <laughs> สเปคแคป นะ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยเพื่อจะ เดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืดก่อน ประมาณนี้ ทำสีชมพูครับ อ่ะ ภายในเพิ่งปูมาสดๆร้อนๆครับนี่ นะครับ แอร์เย็น เบาะ หุ้ม อ่า ดำแดงครับ นี่ครับปูเรียบร้อยแล้ว ปูพรมเรียบร้อยพี่น้อง อ่ะคร่าวๆแคปก็นอนได้ครับนอนได้ เบาะดำแดงเอ๊ะอาจจะมืดหน่อย เอาไหมจ๊ะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เลด ระบบไฟเต็มสูบครับ อ่า เลดรอบคันเลยนะครับ ส่วนยางนี่ครับยางพันยางพัน ชุบเลดเรียบร้อยพี่น้อง นะครับนี่ ชุดแต่งเขา ชัสซีไม่ต้องพูดถึงใหญ่ ใหญ่เท่าเท่าร็อกกี้นางฟ้านะ บังเอิญมืด ถ่ายชัสซี นี่ครับ ระบบไฟท้าย นี่ครับไฟกระพริบเต็มสูบ แล้วก็มี หางนะครับหาง บันไดพับเรียบร้อยอยู่บนนี้ครับยังไม่ติดตั้งสามารถขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ ขึ้นรถเกี่ยวได้ นะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ไฟก็ติดรอบคันเลยครับ ช่วงล่างยางยางก็ถือว่าใหม่สิบเส้นนะครับยาง นะ ยางใหม่สิบเส้นเลย อ่าตรงนี้มี มีที่รองรับอยู่ครับนะ ถือว่าเต็มสูบ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามได้ครับนะ เบรกจิฟฟี่เบรกจิฟฟี่ นี่ครับรองด้วยยาง ยางดำ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นี่ครับเบาะ เบาะหน้า คนขับนี่ครับ ประมาณนี้ อาจจะปิด ปิดประตูเนาะ ปิดประตูก็เป็นลักษณะนี้ นี่ครับ ยื่นหมวกมา แล้วก็ไฟโอ้หลอดไฟก็ จัดเต็มสูบแล้วครับถือว่าถือว่าสวยน่าดูครับสำหรับ trailer สิบล้อ เอาไปแบกร้อยยี่หรือแบกสองร้อยก็ได้ครับนะ แล้วแต่ท่านเลย ถ้าแบกสองร้อยก็อาจจะแบกได้ครับแบกได้นะเพราะว่าตัวนี้ร้อย ร้อยหกสิบแปดบวกอีกสามสิบ โอ้สองร้อยแรงม้าครับ จัดเหมือนกัน ลักษณะถ้าปิดประตูก็จะเป็นอย่างนี้ ดูหลอดไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดประตู อันนี้ถ่ายตอนเย็นจะได้เห็นว่า อ่าไฟเยอะ เล่มมีครับเล่มมี เล่มมีแต่ว่าฟิล์มยังไม่ติดครับนะฟิล์มแอร์ก็เย็น นะแอร์เย็นใช้ได้ถ้าติดฟิล์มก็จะเย็นเชียบเลย เดี๋ยวเอาไปขึ้นเล็กพริกขี้หนู หรือว่าท่านต้องการนะ ต้องการก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ จัดให้ อ่าถือว่า จัดเต็มครับเนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณไม่จะพูดดีไหม ลองเสนอราคามาครับ ลองเสนอราคามา รับรองไม่ถึง <laughs> อยู่ประมาณ สี่สิบครับประมาณสี่สิบ สี่สิบต้นๆ เอาไปขึ้นรถเกี่ยวก็ได้นะครับ รถเกี่ยวรถขุดได้หมด ยางก็ใช้ไปเหอะ สามสี่ ปีสบายๆครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ยังไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟ สว่างให้ดู นี่ครับ โดยรวม ก็ถือว่าโอเคครับ อ่ะ จัดเต็มให้พี่น้อง โอ้จะเอาไปขึ้นร้อยยี่ร้อยสี่ สบายมาก น้ำหนักได้ ก็วิดีโอชุดนี้เอาแค่สิบนาทีครับ รู้สึกว่ามืดแล้วพี่น้องนะมืดแล้ว หรือว่าท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ถือว่าแต่งได้สวยสีชมพูครับ นะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเอาไปขึ้นก็จะ ถือว่าหล่อครับนะไปขึ้นรถขุดถือว่าหล่อเลยแหละ หล่อสำหรับ พี่น้องที่ ระบบแตรแล้วก็ระบบ ไฟ อ่าชัสซีใหญ่ อ่าเครื่องเทอร์โบแรงครับ แรง แอร์ก็เย็น นะครับ พวงมาลัย power ครบเซตเลย อ่ะ เอาไปไม่ต้องทำอะไรครับถ้าขึ้นรถเกี่ยวก็จะมี จะมีบันไดพับให้นะครับอยู่ข้างหลัง มีไฮดรอลิกให้พร้อมก็เอาไปประกอบเอา ใช้ได้ครับ วิดีโอชุดนี้เอาแค่สิบนาทีนะครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อี เอช เจ็ดร้อย Turbo เล่มมีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ